Hello Raptorian and everyone วันนี้จะมารีวิวกรงใหม่ของ Raptor กันนะคะ นี่คือสภาพกรงเก่า ดูสิค่อนข้างเยินเลยทีเดียว เป็นกรงที่ Raptor อยู่มาตั้งแต่เด็กเลย แถมตรงนี้ยังมีคนกัดออกไปอีก ดูสิซี่กรงเนี่ยหายไปเส้นหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> น้องเขาซนมากเลยนะคะ ทั้งขอบถาดเลยเขาก็กัดไปด้วย แล้วก็นะ อยู่กันมา 5 ปี บ๊ายบาย กรงใหม่มาแล้ว วันนี้สั่งเป็นของเจ้า Bucatstate นะคะ สั่งมาจากทาง Shopee นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ชิ้นส่วนของกรงเนี่ยก็จะมาเป็นแบบด้านๆเลย เหมือนกับการประกอบบ้านสมัยนี้ที่เรียกกันว่า prefab อันนี้จะเป็นตัวฐานที่เป็นลิ้นชัก แล้วก็จะเป็นตัวปิดต่างๆนะคะ เพราะว่ากรงอันนี้เปิดได้หลายช่องทาง เราสามารถที่จะแอดห้องหรือว่าของเล่นอะไรก็ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสาพลาสติกใส แล้วก็จะมีคอนไม้มาให้ 2 ชิ้นสำหรับตัวในกรง แล้วก็ตัวที่เป็นรูฟท็อปนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ก็ค่อนข้างที่จะอ่านง่ายเลยทีเดียว การประกอบก็ไม่ยากเลยนะคะ ยิ่งมีมนุษย์กับมนุษย์แม่มาช่วยแล้วเนี่ย ยิ่งแป๊บเดียวก็เสร็จเลย ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ กรงใหม่นี้จะมีซี่กรงเป็นแนวนอน ทำให้นกสามารถปีนป่ายได้ไม่ลื่นไหล แต่ถ้าเป็นซี่กรงแนวตั้งอย่างกรงเก่าเนี่ยน้องจะลื่นลงมาตลอดเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับขยายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าห้องฟักไข่หรือเป็นรังนกแล้วแต่เพื่อนเลยจะแอดเป็นอะไรก็ได้ มีทั้งหมด 4 ช่องนะคะ ข้างละ 2 ช่อง รุ่นนี้จะเป็นประตูพลาสติกใส ประตูบานคู่ที่มีตัวล็อกทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ น่าจะกันนกเปิดออกมาเองได้ค่ะ <laughs> ต่อมาจะเป็นห้องอาบน้ำนกนะคะ แต่ว่าปกติ Raptor จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยจะมาเพิ่มเป็นห้องเสริมแล้วกันค่ะ
ห้องต่อเติม ห้องเสริม นี่คือที่กกไข่แล้วมั้งเนี่ย
ใหญ่มาก
นี่ก็เป็นโอ่งตักไม่ได้นะตักของไม่ได้ เนี่ยน้ำใส่อ่างเนี่ยที่เตรียมไว้ แต่ช่องใหญ่นะ ไม่ต้องอ่ะจะวิ่งไป ลองไปถ่ายดูคุณคนไงวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรก็โอเค แต่ว่ามันเลี้ยงอะรำคาญ ต้องรำคาญ มันไม่ใช่รำคาญรำคาญเพราะว่ามันเดี๋ยวไม่อยู่มันหลวมเราก็
นี่คือของเล่นรุ่นประหยัดหรือเรียกกันว่ากระดาษลังนั่นเอง แนะนำว่าเพื่อนๆต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนให้น้องนกเล่นนะคะ ถ้าเกิดใส่ไปทั้งกล่องน้องนกจะเข้าใจว่าเป็นลังได้ และจะทำให้นกหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ทำให้น้องๆดุได้ค่ะ Finally, he secretly plays it at room. กรงไซส์นี้เนี่ยสำหรับนก sun conure นะคะ ความเห็นส่วนตัวนะคิดว่ามันเล็กไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไว้น้องทั้งวัน แต่ว่าของ raptor เนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขาอยู่จะอยู่ข้างนอกกรงทั้งวันเลย เล่นข้างนอกตลอด เพราะงั้นเวลาที่อยู่ในกรงเนี่ยจะมีเฉพาะเวลานอนนะคะ กับตอนเช้านิดหน่อยก่อนที่มนุษย์จะตื่นนะ เพราะงั้นน่ะก็ ถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงไว้ในกรงซะส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นกรงที่ไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะจะสบายตัวน้องมากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นนกที่ไซส์เล็กกว่านี้ เช่น หงส์หยกฟอร์พัสหรือว่า Lovebird เนี่ยก็สบายเลยชิวๆ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย เอ้ยจริงวะ